โรงเรียนบ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ภูมิใจนำเสนอนวัตกรรม การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ โดยใช้สมองและคำคล้องจองเป็นฐาน ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านเสียว โดยคุณครูจรัญญาทองวิเศษ เรามารู้จักกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรม การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ โดยใช้สมองและคำคล้องจองเป็นฐาน ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านเสียว ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นที่ 1 การนำเข้าสู่บทเรียน Warm Up Stage คือขั้นตอนแรกเพื่ออุ่นเครื่องผู้เรียน เตรียมความพร้อมที่จะเรียนรู้ ผ่านรูปแบบกิจกรรมการประกอบจังหวะ ใช้คำคล้องจอง ใช้ส่วนต่างๆของร่างกาย ด้วยรูปแบบกิจกรรมที่สร้างสรรค์หลากหลาย ซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้เรียนเกิดสมองตื่นตัว ใช้กิจกรรมบริหารสมอง หรือที่เรียกว่า Brain Gym เพื่อให้สมองแข็งแรงและทำงานได้อย่างสมดุล นวัตกรรมนี้เน้นการสร้างความพร้อมของผู้เรียน ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์หลากหลายรูปแบบ เพื่อละลายพฤติกรรมและสร้างสมาธิให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน
If you clap hand, you know you say hooray.
เราจะเน้นการสร้างบรรยากาศการใช้ภาษาอังกฤษในชั้นเรียนให้ได้มากที่สุด ผ่านการใช้ท่าทาง การเคลื่อนไหวของส่วนต่างๆของร่างกาย ปฏิบัติตามคำสั่งภาษาอังกฤษง่ายๆ เพื่อเป็นการเปิดใจผู้เรียน
Okay, everyone, I have for game for you. You have to follow my direction. If I say open, open, it's like this, open. For example, open. Okay, everyone, do together. Open, close, open, close. Okay. Listen carefully. Open your book. Open your book. Close your book. Open your book. Close your book. Okay, very good. Okay, listen more direction. Stand up. Stand up. Sit down. Okay, you have to do quickly, more quickly. ทำให้เร็วๆ One, two, go. Stand up. Stand up. Sit down. Sit down. Stand up. Stand up. Sit down. Okay. Okay, everyone show me your hand. Your hand. Can you shake your hand like this? Shake, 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 shake. Hand up. Hand down. Up. Down. Up. Hand to the left. Left, left. Hand to the right. Hand to the left. Hand to the right. Up. Down. Up.
Down. Okay, hand forward. Hand back. Forward. Back. Forward. Back. Okay, clap hands.
ในช่วงของการนำเข้าสู่บทเรียน คุณครูสามารถเลือกเกม หรือกิจกรรม BBL มาช่วยเตรียมความพร้อมได้ เช่น การร้องเพลงกิ่งก้านใบ กรรไกรไขผ้าไหม ประกอบท่าทางที่ครูกำหนดขึ้น เพื่อเป็นการฝึกการจดจำ และทำให้ผู้เรียนได้ใช้สมาธิได้ดียิ่งขึ้น
หมูเคยเล่นแบบไหนหนึ่งสองสามกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท50 50 2 บาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่อ่ะรอบนี้คุณครูจะให้เวอร์ชันเพิ่มเติมอีก2เวอร์ชันนะคะเพื่อที่จะทดสอบสมาธินะคะเวอร์ชันนี้นะคะถ้าบอกว่ากรรไกรเป็นเวอร์ชันที่2นะกรรไกรทำแบบไหนโอเคไข่ ไข่มือสองข้างผ้าไหมกระออกกำลังกายเลยไข่ ไข่ผ้าไหม กรรไกร กรรไกรพูดด้วยค่ะกรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งหนึ่งทำยังไงลูกเอาแขนซ้ายขึ้นหนึ่งใบ2 บาท50 50 2 บาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรโอเคพร้อมกันนะคะเวอร์ชันที่2 one two go พร้อมด้วยกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่ใบ2 บาท50 50 2 บาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรอีกรอบหนึ่งมีบางคนลืมมีบางคนลืมนะคะหนึ่งสองสามร้องตามด้วยหนึ่งสองสามกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท50 50 2 บาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร very good อ่ะเวอร์ชันที่3ทำยังไงนะ กรรไกรทำยังไง กรรไกร กรรไกร กรรไกรไข่ ไข่ อ่ะไข่ไข่เหมือนลูกไข่ลูกกลมๆแต่ว่าวางไว้ใต้คางไข่
ไข่
ผ้าไหม
ผ้าไหม
ผ้าไหมแบงออกผ้าไหม
ผ้าไหม
ไข่
ไข่
กรรไกร
กรรไกร
2 บาททำยังไง2 บาทก็2 บาทแบบนี้แหละ2 บาท50 50 50แบบไหน
50แบบนี้
50 50 2 บาทหนึ่งใบ
ไข่
ไข่ผ้าไหมไข่
กรรไกร
อีกรอบหนึ่งนะคะ one two go
กรรไกร
ไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท50 50 2 บาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหมไข่
กรรไกร
อ่ะ ทันไหมป้าเอาอีกรอบหนึ่งเอาแบบช้าๆมาบ้านหน่อยลูกจังหวะที่3ลูก ช้าๆนะคะ slowly อย่างช้าเลยนะคะป้าพร้อม พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
กรรไกร
ไข่ ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ2 บาท50 50 2นะคะวันนี้ครูจะให้เด็กๆฝึกสมาธิด้วยการร้องเพลงกิ่งก้านใบพร้อมกับจังหวะประกอบ ถ้าครูบอกว่ากิ่งให้หนูเอามือจับหัวค่ะกิ่ง พูดตามด้วยค่ะกิ่ง ก้าน ใบ ชะชะเอาใหม่ชะชะใบ ก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งอ่ะถ้าบอกว่าฝนตกให้หนูประมือข้างบนฝนตกลมแรงจริงๆฝนตกลมแรงจริงๆช้าเลยลูกช้าช้ากิ่งก้านใบอ่ะรอบนี้เอาเร็วขึ้นนะคะหนึ่งสองสามกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลมแรงจริงๆฝนตกลมแรงจริงๆช้าช้า ก้านใบช้าช้ากิ่งก้านใบ
ขั้นที่ 2 ขั้นการเรียนรู้ Learning Stage เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่ครูจะต้องใช้สื่อการจัดการเรียนรู้ที่ช่วยกระตุ้นสมอง เช่น ภาพ แสง สี หรือสื่อการจัดการเรียนรู้ต่างๆ ผ่านประสาทสัมผัส การใช้วัตถุสิ่งของที่หลากหลาย สีสันสดใส กระตุ้นความสนใจให้นักเรียนได้สัมผัสจับต้องได้ และใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ นอกเหนือจากนี้ยังใช้รูปภาพที่มีสีสันสดใส กระตุ้นความสนใจมาเทียบเคียงให้เกิดขึ้นในการเรียนรู้ ขั้นที่ 3 ขั้นฝึกปฏิบัติ Practice Stage ขั้นที่ครูผู้สอนให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการพูด การฟังภาษาอังกฤษซ้ำๆ จนเกิดทักษะการพูดและการฟังภาษาอังกฤษ ตามมาด้วยทักษะการอ่านและการเขียนตามลำดับ โดยมีสื่อการจัดการเรียนรู้และกิจกรรมต่างๆ ที่หลากหลาย เช่น เกมต่างๆ นักเรียนจะช่วยกันทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมคู่ กิจกรรมกลุ่ม หรือการสร้างผลงาน คิดวิเคราะห์สังเคราะห์ ข้อมูลที่ทำให้เกิดความหลากหลาย และมีทักษะทางสังคม โดยใช้ระบบ Peer System เพื่อนช่วยเพื่อน ฝึกซ้ำ ฝึกซ้ำ จนกว่าจะคล่องและดียิ่งขึ้น ขั้นที่ 4 ขั้นสรุป Conclusion Stage เป็นขั้นสรุปความรู้ที่ได้จากกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ด้วยตนเอง โดยมีครูผู้สอนเป็นโค้ชในการดึงความรู้และความคิดรวบยอด ตลอดจนความสามารถภายในตัวบุคคลของผู้เรียนมาใช้ หรือนำเสนอให้เพื่อนๆและคุณครูได้ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกัน ขั้นที่ 5 ขั้นนำไปใช้ Application Stage เป็นขั้นที่ประยุกต์เรื่องที่เรียนนำไปใช้ปฏิบัติจริง โดยมีการแสดงออกผ่านหลากหลายรูปแบบ เช่น การแสดงบทบาทสมมุติ โต้ตอบบทสนทนา หรือปฏิบัติตามคำสั่งภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วและมั่นใจค่ะ
What do you have? What do you have? For breakfast, for breakfast I have pizza. What do you have? What do you have? For breakfast, For breakfast, I have papaya salad. Okay, one, two, go. What do you have? What do you have? For breakfast, for breakfast, I have fried fish. I have fried fish. Oh, what do you have? What do you have? For breakfast, for breakfast, I have fried rice. What do you have? What do you have? For breakfast, for breakfast, I have fried chicken. I have fried chicken. What do you have? What do you have? For breakfast, for breakfast, I have. What does she say? Green curry. Okay. I have green curry. I have green curry. What do you have? What do you have? ไม่ได้ยิน For breakfast, I have pizza. I have pizza. I have pizza. What do you have? What do you have? For breakfast, for breakfast, I have hamburger. Very good. What do you have? What do you have? For breakfast, oh, for breakfast, I have sandwich. Okay. I have sandwich. I have sandwich. What do you have? What do you have? For breakfast, for breakfast, I have fried egg. Okay. I have fried egg. I have fried egg.
การใช้กิจกรรม Brain Gym การใช้ประสาทสัมผัสส่วนต่างๆของร่างกาย มาผสมผสานผ่านการเล่นเกม การใช้เพลงหรือคำคล้องจอง มาช่วยในการเรียนนั้น ทำให้ผู้เรียนมีความสนุกสนานไม่น่าเบื่อ เกิดการเรียนรู้โดยธรรมชาติ กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ happy คือการใช้ทฤษฎีที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านการสร้างกิจกรรม Active Learning อย่างสร้างสรรค์ จรัญญา ทองวิเศษ